ฟังมันไปก่อนคน หมาแต่นั้นมันเห่าขี้โต๊ะเป็น มืดเลยอยู่โกนคนนี้ พอสิขึ้นก็มานี้นะ มาก็บ่พอ ดีและสวัสดีผู้ติดตาม แล้วครับชมสบายดีย่ำแรกๆมานี้คน มื้อนี้ก็ออกมา ให้คือเก้าแต่ว่าตอนนี้กำลังสิออกไป หาอยู่หากินแล้วก็เลาะหาควายได้นี่ เออนี่เห็นห้อยควายจังเป็นควายเพื่อดอก คำแล้วทุกคนเลยนี่ ชอบไปหาควายที่ก็จะมืดจักสิเห็นบ่เห็นควายมันนี่ก็ สิพาน้องมาเลาะเลย ฮอดด่านเลย สิเปิดคลิปนะ เดี๋ยวไปเลาะบงควายแถวนี้ก็ เธอควายพระเจ้าควายเพิ่มเลย ควายเพิ่มมาแถวนี้ อืม มือนี้มีเสียงแดดแจ๊ะแจ้งเลยทุกคนเลย แดดตอนมื้อเช้านี่นะ เดี๋ยวนี้ก็สามโมงสี่โมงยังเลย โอ้ยยาวไปหาควายนี่ก็ยัง มืดพอแล้วมัน จักสิเห็นบ่เห็นชอบไปฮอดดอนควายอยู่จักจนมืดก็บ่จักมัน พาหมาเลาะได้ เพราะมันมีแสงแดดทุกคน ห้อยควายลูดๆมานี่ ไปเบิ่งให้เธอมันอยู่นะมันนี่ขีดเทปของมัน ควายพอดี โอ้บรรยากาศยามแรงๆทุกคน ตามกลางด้าน แดดแจ๊ะแดดแจ้งเลยมันนี้ น่าจะหมดฝนแล้วบ่ได้เลยแล้วบานทุกคนเลย คัน มันพักผ่อนบ่ได้เลย ฝนตกต่อเนื่องมันนี้ได้สองเดือนปลายคน น้ำตาเดินตาเดินเจ็ดออกมาไหม เดินแปดก็หมดเดินเดินเก้าออกมาก็ยังลิ้นอยู่ช่วงหลังสองสามมือหลังนี่ ตลอดเลย มือนี้เห็นแสงแดดมืดมือมันนี้นะ เมฆก็คือว่าบางได้นี่ พาน้องหมาเลาะป่าอีกก่อนทุกคนเลย วาชิมานพี่สั่งคนเลย ไปติดตามไปลุ้นน้ำกันนี้ วานมาชื่นนี่จัดหมูปลาอะไรวานมาชื่นนี่ มื้อนี้มาคนเดียวทุกคนเลย ว่าสิไปเลาะบังควายแต่ยังมันโหดควายทุกคนขำเลย นะตะเว้น สี่โมงเลย มาคนนี้กับฝนก็ยิบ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 มาแล้วพวกหมดเป่งอยู่คนนี้ ว่าสิไปหาควายก็ขำคนนะ มาฮอดแกงมาก่อนนี่คือเก่า ฮะฝนก็ตกอีกเลย โอ้ มันฝนฟ้าตกจาก ฝนตกอีกแล้ว เรามื้อนี้ละหาบมิดพักคนแต่ฝน มาอีได้นี่นะ โอ้ ถ้าเป็นมาแต่ฝนปีนี้แล้วก็ดอแต่คนเลย ไปห้ามไปก็ ในเรื่องจะต้องได้ไปมานี้ เอาทุกคน แต่ก้อนเฮาว่าสีไปหาควายทุกคนเลย ก็เลยยกเลิกเลยไปกับมันบ่เห็นมันทุกคนควายนะ มันขำเลย แต่ยางไปนี่ไปหอดควายนะพอดี มืด ก็เลยกะบ่เห็นก็เลยเศร้า สิพามาเลาะอัน ปลายห้วยพุ่งนี่ทุกคน เลาะเบิ่ง ลัดเบิ่งหมู่ บ่ม่อนเบาเมื่อวานนี้นะ หมู่ลงมาอันปลายพุ่งทุกคนเลย ว่าสิพา มาเลาะตังเลาะหาแล่นช้ำคำเลยทุกคนเลย ไปหาควายก็ย่ามันบ่เห็นมันขำนะ ไปแถวนี้เนี่ยเลาะขึ้นพูน ลัดขึ้นไปพุ่นละดันอังกบอังเก็บ เดี๋ยวขำแล้วก็เลาะมาทุกคนเลย เมื่อนี้นะบ่เห็นดอกควายนะบอนมันมันขำมันมืดเลย ไปสิไปหากินก่อน พามาเลาะไปหากินก่อน เถอะมันหมานทุกคนเลย อิจมวย พอไปเลยเลย มันกระบอก มันกระบอกเริ่มลดนะเดี๋ยวนี้ ก็ในลายแล้วก็ในกิน เดี๋ยวนี้มันหมดเนื้อแล้วทุกคนก็ในก็บ่มี เก้ามันแดดนะนี่โอ้ยเสียงตะแก๊กเสียงกระต่ายเซล แต่ข้าวยังน้อยปานนั้นนะ แม่หากระห้อกับผม โอ้ย ลงมาเลาะหาห้อยหมูก็บ่เห็นทุกคนนะ มัน เห็นแต่ห้อยโง่นะ นะ น่าจะห้อยโง่อยู่ ห้อยโง่ ยามห้อยหมูใช่ไหม ป่านี่ก็คือเป็นนี้พระรับพอดี นี่ บ่มอยู่ลมเลย โอ้พอไปแล้วได้คนนะ นี่เรื่องได้ ทำ พอไปเรื่อยๆ คำนะมาก็จะม้วย มันเสียงป้าได้มาก็ได้ แล่นมาลงทุกคนเลย ก็แล่นโลกมันพอแล้ว โลกหาห้อยหมูก็บ่เห็น นะวิธานครบเดียวแล้วมากันเลยโอ้ย มาก็มีพอไปเลย โอ้ย เฮ้ยได้ทุนเลย หมาก็หมดพื้นซอแต่มันบ่เห็นเนอะ โอ้โหไปเลย ปวดกดพุงเลยทุกคน เสียงน้ำห้อยพุงเต็ง ดังจอกอยู่ทนเลยแต่มันค้ำ หอบเลยแล้วเนี่ย โอ้ต้องมันหมูห้อยฟ้าไปกินเห็ด เริ่มมืดเลย ลงโกนเริ่มมืดเลย โอ้ กะโหต้นนึงกะบ่เห็น หมาต้นเฮา ฟังมันมูนไปก่อนคน หมาต้นนั้นมันเห่าคิดต้องเป็น ลึกชอนะไก่ เช่ามูไปห้าวน้ำที่ก่อน ห้าวนกนั่นบ่ มูนแล่นไปให้สมมติอ่ะ มาตอนนี้มาแล้ว โอ้ไปตามมาแต่นั้นเห่าไปกลิ้งกีด แล้วมันเห่าปะ มุ่งไปสมอย ยังบ่มยังมา ฝนตกแล้วคนนี้ มืดเลยจะโกนคนนี้ พอไปสิขึ้นก็มานี้นะ มาก็บ่พอไปเลยทุกคน ฝนก็ตก ขาดทุกบ้านเดียวอีกนะ โอ้ยมันมีทางขึ้นหมดเลยนี่ก็เลย ขำแล้วทุกคน นี่ตัดไม้มือ เว้นสารกระยังทุกคนเลยเอาลงไปโกนแล้วก็เลยตัดเอาไม้พุ่ง มือสารกระยัง เอามาเอามาหากินก็บ่ได้เพื่อทุกคนอันนี้นะ นี่แต่ เมื่อนี้ขี่เลาะหาก้านป่าทุกคนเลย ก้านป่ากัง พอได้อันเมื่อกี่แรง มาไทยเป็นท่าอยู่ไหทุกคนเลย คอยเอามาว่าสีเอามาหาอัน ควายแต่มัน บ่ได้ไปโหดควายทุกคนมันขำ เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ค่อยอยู่ดันพุ่งกระแตทุกคนเลยนี่ บรรยากาศยามแรง ฝนก็ขึ้นมาวิดโกนกับพอดีหญ้าตกคนเลย ตอน ค่อยตัดเอาไม้นี่โอ้ยฝนเนี่ยเว้าก็ยา เค็กลง ขึ้นมาวิดโกนแล้วก็ เอิ้นพร้อมไป เมื่อก่อนทุกคนเลย ประมาณเท่านั้นแหละมันนี่ขี่ไปหาก้านเบื้องป่าก่อนคนเลย เมื่อเลาะมันนี่พอดีคำนะหาก้านป่าเมื่อกินแรง อ่ะ ทำแล้วทุกคนเลย เอามาฮอดฮอดปอดเลย ฮอดแกมก่อนนี่ขี่ใต้โคม ขี่ขึ้นไปหาก้านป่าพูนห้อยเงแลดานทุกคนเลย ขึ้นไปทับป่ากังพอได้เมื่อเจ้าแรงนี้นะ มากระบอกพอไปเรื่อยๆไปหากินกันเลย มันมันหากระแดดคนเลยมัน ฝน ยังบ่ยากคัก แล่นก็เลยบ่ลง เอาเอาก็ฮอดด่านโลทุกคนเลย โอ้ปูเดินเดินแจ้งนะทุกคน มาสีเงี้ยงเบิ่งหาเงี้ยงเบิ่งป่านี่นะ มาสีหูบ่ พอได้กินแรงนี่คนเลย โอเค เขตหน้าด่าน ป่ากับปากกาไม่น้อยคนนะ อืมบุถือซ้ำ สัตว์ไปจ้อย ป่าได้ซ้ำนี่ก้อยก็มีซ้ำปลาดุกก็ได้ น้ำเลิก น้ำลาย ทุบก็บ่ถึก มีได้แก้วใส่แล้วแมลง มาสดอีชอบ ทำไม เอาการป่าบ่ได้สิเก็บเขต เก็บเขตหน้าทุกคนเลยเขตหน้าด่าน ป่ามันหมูมี เก้าป่าหลายปีนี้ผมมีป่า อะไรปิงป่นนี่ โอ้ยมาหายสุดนี้บ่มีกินก็เลย เอาหาเขามามานี้ เอาเอากับการป่ากระยาทุกคน พอได้อันกินแรงแล้ว สิเมื่อก่อนคนเลยมันก็บอกไทยน้อยถ้ากี่เข้าเขายัง ยันเขาบ่มีกินทุกคน พอสิเมื่อก็บัดนี้เนี่ยได้เขตกับ ป่าพอได้แจ้วแหละ